มีเรื่องที่แชร์กันสนั่นโซเชียลเลย
อะไร
คนกดไลค์กดแชร์เพียบเลยนะคะ
ทำไมฉันไม่รู
เอาคุณนี่ต้องไปดูแล้วค่ะสำหรับเพจ Facebook นะชื่อว่าคลังนาปลาข้าวเขามีคนแชร์กันออกไปนะคะถึงเมนูใหม่เมนูอาหารสุดเด็ดสุดแซ่บเลยนะคะเจ้าของร้านแนะนำเมนูนี้ค่ะกุ้งสดแช่ระเบิดและไข่หมึกผัดพริกขี้หนูสวนโดย2เมนูนี้ของทางร้านเนี่ยนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องมาต่อคิวกันแน่นร้านเลยค่ะแล้วนอกจากอาหารที่อร่อยแล้วก็ยังมีวิวนะคะเอาไว้สำหรับถ่ายรูปเซลฟี่แบบธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
้ ค่ะ อ๋อ
โดยเพจ Facebook คุณไปติดตามเลยนะคะกดไลค์ไปได้เลยถ้าคุณชอบรับประทานอาหารอร่อยๆเพจ
ค่ะอ๋อนี่เหรอ
Facebook คลังนาปลาข้าวมีการโพสต์ข้อความด้วยนะคะว่า มาแรงมากๆ2เมนูนี้คนกดไลค์กดแชร์กันไม่หยุดอยากรู้ว่าเด็ดแซ่บนัวแค่ไหนเจอกันวันนี้นะครับ
โอ้โห ก็โพสต์ขนาดนี้ต้องไปแล้วล่ะ
เนี่ยเขาเชิญชวนค่ะ <laughs> เขานัดพบแล้วนะคะเจอกันวันนี้นะครับก็ต้องเดินทางไปเลยค่ะที่ร้านอาหารคลังนาปลาข้าวตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนี่คือบรรยากาศในร้านของเขาค่ะสบายๆเลยนะคะตั้งอยู่บริเวณทุ่งนาแล้วก็จะมีวิวสะพานไม้เป็นวิวสำหรับเซลฟี่เนี่ยหลายจุดเลยนะคะ ส่วนเมนูนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นเมนูเด็ดนะคะ
คัดเมนูนะครับออกมาประมาณ
เป็นกุ้งแช่ระเบิดหรือว่า
3-5 เมนูนะครับ
กุ้งแช่น้ำปลาแบบถาดมีไข่ปลาหมึกผัดพริกขี้หนูสวนไข่ปลาเรียวเซียวนะคะทำเป็นแกงส้ม
ค่ะ
ต้มยำปลาคัง
อืม
ปลากระพงนึ่งมะนาวใส่ไข่ปลาเรียวเซียวโอ้อีกหลากหลายเมนูมาก
ไม่กล้าไล่ใช่ไหมกลัวดิฉันหิว
ไม่กล้าเลยนะคะกลัวใจตัวเองด้วยค่ะซึ่งคุณปรัชญานะคะเป็นเจ้าของร้านชื่อว่าคุณปรัชญาประหยัดบอกว่าร้านเนี่ยเปิดมากว่า4ปีแล้วมีเมนูเยอะกว่า400เมนูเลยค่ะแล้วก็จะมีการหาเมนูเนี่ยมาจัดเป็นโปรโมชั่นกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะเอาใจคุณลูกค้าอย่างครั้งนี้เนี่ยเขาก็ทำโปรโมชั่นกุ้งแช่น้ำปลาแบบจัมโบ้ใส่กุ้งมากกว่า20ตัวเนี่ยโอ้ยเยอะโอ้โห
ค่ะ กินแบบจุกอ่ะ
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีไข่หมึกผัดพริกขี้หนูสวนสด
ค่ะ
2เมนูนี้นะคะเป็นเมนูแนะนำในช่วงนี้ค่ะ
คือต้องสั่ง
ต้องสั่งมาแล้วอย่าพลาดเลยค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งเป็นร้านกาแฟใครเคยไปร้านกาแฟใหญ่ๆเนี่ยนะคะลองมาดูที่นี่บ้างไม่แพ้กันเลยนะคะอาจจะดูลึกลับหน่อยแต่ว่าไม่ผิดหวังค่ะที่นี่นะคะผู้ใช้
อืม
TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขารีวิวขณะที่ขับรถจะไปทางร้านกาแฟร้านดังร้านใหญ่ๆที่เขาคนไปเยอะๆอะค่ะ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
แต่ระหว่างทางเจอร้านนี้ค่ะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะอยู่ตรงข้ามกันก็เลยแวะชิมซะหน่อยค่ะอยู่บริเวณ
ตรงข้ามกันเลยเนาะ
อยู่ตรงโอ๊ยกล้าหาญอยู่นะเปิดตรงข้ามกันเลยนะคะอยู่ริมถนนนาฏมนตเสวีเส้นหลังสนามฟุตบอลชลบุรี FC ค่ะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะเป็นร้านกาแฟอยู่ข้างทางใช้ชื่อว่ากาแฟ สองตายาย เขาจะใช้เป็นกาแฟหม้อต้มค่ะ
ค่ะ
ร้านตรงข้ามกันร้านใหญ่หน่อย
โมกาพอร์ต
จะใช้เครื่องชงกาแฟ แต่ว่าคุณตาคุณยายจะใช้กาแฟหม้อต้มนะคะ
จ้ะ
เป็นหม้อต้มเนี่ยง่ายๆ สบายๆเลยโมกาพอตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เน้นเป็นกาแฟแบบธรรมชาติ มีบริการโต๊ะเก้าอี้สำหรับลูกค้าที่อยากจะมานั่งดื่มที่ร้านด้วย
มา ใช่ย่อยนะจ๊ะ
ร้านเป็นแบบว่าบ้านเก่าๆ แล้วเขาก็ทุบออก แล้วก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่เนี่ยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกินแบบธรรมชาติธรรมชาติจริงๆ
ทำมา จริงๆ
นะคะ มีต้นไม้ขึ้นมาเหมือนเป็นป่าขนาดใหญ่เข้าไปกินในนั้นได้เลยนะคะ โดยเจ้าของร้านชื่อว่าคุณชลอครุฑกะและคุณบุปผานะคะ ก็คือเนี่ยค่ะสองตายายนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ยเคยทำงานเป็นอดีตช่างซ่อมเรือเดินทะเลที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่พอเกษียณแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะ ส่วนคุณบุปผาเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นพนักงานขายของในห้าง แต่ถูกเลิกจ้างตกงานมาเกือบ2 ปี ทีนี้มีลูกสาวเนี่ยเขามีความรู้เรื่องของการชงกาแฟ ก็มาสอนทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตายายสองคนนี้เนี่ยให้สอนชงสอนดื่ม แล้วก็ขายกาแฟได้เลยนะคะ แล้วก็เห็นว่าตรงนี้ทำเลดีนะคะ ก็เลยมาถางป่าก่อนหน้านี้ต้นไม้นี่ครึ้มกว่านี้นะคะ รู้สึกว่าครึ้มมากก็ถางออกซะทำให้โล่งให้เตียนให้สะอาด คนจะได้มานั่งได้มาถ่ายรูปได้ เรียกได้ว่าดังกันชั่วข้ามคืนเลยละค่ะ ร้านนี้เขาบอกว่าไม่เหมือนใคร ดื่มกาแฟแล้วก็จะได้ความตื่นเต้น เพราะว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ จะมีสัตว์อะไรออกมาบ้าง ก็ทักทายกันไปตามประสาได้เลยค่ะ
มันมีอะไรพิเศษในร้านนี้บ้างเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อถ้าช่วงหน้ามะขามเทศสุกนะ
อ่า
กระรอกนกจะเยอะมาก
โอ้
กระรอกจะมาไล่กัดตั้งแต่เช้าเลย
อ่า
นกนี่ถ้าช่วงสายหน่อยแดดแรงๆก็จะมีนกเขามา ไสขนอยู่ในร่มเนี่ย
คุณลุงกำลังจะบอกว่าที่ร้านคุณลุงนี่สามารถตื่นเต้นได้ทุกเวลา
ครับ จ้ะ
ตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนี้ พอผมนอนอยู่นะผมจะผูกเปนอนนะแต่วันนั้นนะผม
เออครับครับ
เขาเลื้อยลอดใต้ผมไปอ่ะผมก็ไม่ทันเห็นนะ
อะไรเลื้อย
งูครับมันนะ
อ้าว
อ้าปากมาจากนู่นเลยนุ่น
แล้วนอกจากงูมีอะไรอีกอะ
เขามีตัวเงินตัวทองอยู่บนต้นขามเทศนู่น
ขึ้นไปบนต้นเลยเนี่ยนะ
ครับนอนนิ่งอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้โห
ผมก็ไม่รู้มารออะไร
อย่างนี้เขาเรียกว่ากาแฟอร่อยแล้วก็ตื่นเต้นไปกับธรรมชาติ
ครับตื่นเต้นตลอดครับ
ตื่นเต้นตลอด
บางวันก็มาจากฝั่งนู้นมานี่เลยผ่านไปนี่ทะลุออกข้างหลังนู่น